สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เห็นฝรั่งตีคนไทยแล้ว โมโหของขึ้นค่ะ ของขึ้นมากเลย ไม่สมควรจะทำแล้วเมียน่ะโอ้โหซ่ามาก นางชะนีหน้าดำน่ะ เราหน้าขาว นางชะนีหน้าดำน่ะเข้าข้างผัวมาถึงน่ะแทนที่ จะถามน้องเป็นอะไร น้องเป็นอะไรคะเป็นอะไรมีอะไรเหรออะไรเงี้ยถามกันก่อนสิภาษาเดียวกันแล้วเราเป็นคนไทยเหมือนกันน่ะ แต่นางไม่ถามนางไม่ถามนะคะนาง แถมขู่ด้วย ยิงเธอตายตรงนี้ ก็ไม่ติดคุก ดู น่าเกลียดไหมทุกคนน่าเกลียดมาก เป็นอะไรที่ ไม่สมควรให้อยู่ในประเทศไทยนะคะ ใครที่ดูแลแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฝรั่งคนเดียวเห็นไหมที่โคราชก็ฆ่าน้องคนนั้นน่ะที่ฆ่าแล้วก็เอาไพ่ยัดปากอ่ะแล้วก็ที่พัทยาก็ที่ไอ้รัสเซียที่มันไปตัดผมอ่ะมันไม่พอใจไม่ใช่มันไม่พอใจทรงผมหรอกมันไม่อยากจ่ายตังค์ แล้วมันก็ แถผมน้องเขาอ่ะถ้าน้องเขาไปตีไปอะไรถ้าเกิดสังคม <coughs> ไม่เชื่อคำพูดของเด็กช่างตัดผมนะ ก็จะลงโทษน้องเขาน้องเขาก็จะไม่มีที่ยืนน้องเขาก็เลือกที่จะนิ่งจริงๆน้องเขาคงจะอยากลุกขึ้นมาชกแหละ จริงๆ I'm talking about ฝรั่ง kick the doctor with my friend แต่ <laughs> very long time <laughs> Did we have a goat <laughs> ขนาดลุงแกยังบอกว่าโอ้ย มันร้ายมากเลยแกเห็นท่าทางแล้วแกบอกว่า นี่จะบอกไว้ก่อนนะลูกเขย พี่ภาก็เป็นลูกครึ่งอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์นะทุกคน แต่น้องเขาไม่ได้อยู่ที่โน่นอยู่ที่อังกฤษ แต่ญาติๆเข้ามาก็ ดูแล้วไม่เลวเหมือนในแต่คนนั้น ก็นี่แหละค่ะฝากทุกคนนะครับทุกคนช่วยปลุกกระแสตลอดอย่าให้กระแสมันจบลงนะคะทุกคน ฝรั่งมันจะได้ไม่ไปรังแกคนไทยเพราะว่า หลายๆครั้งที่เราเห็นน่ะ ไม่ต้องอะไรหรอกสมัยก่อนตอนที่พี่ไป holiday นะเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่า พี่เดินชายหาดน่ะพี่เดิน ริม ซอยอะไรนะที่จะไปทำพาสปอร์ตนะซอย7หรือซอย8นี่แหละ พี่เดินไปน่ะแล้วฝรั่งมันเอาโต๊ะมานั่งอาบแดดหน้าบาเบีย นั่งขวางทางคนเดินน่ะทุกคน พี่ก็เลยเดินแล้วกระโปรงชายกระโปรงพี่อ่ะก็ ไปโดนขามันพี่ก็พยายามหลบเนาะถ้าพี่ก้าวไปไกลพี่ก็ตก ริมคนเดินน่ะแล้ว ถนนก็รู้ๆอยู่ถนนชายหาดน่ะมัน busy อ่ะมัน รถมันเยอะ อุ้ยมันด่าพี่มันไล่ พี่ ให้ไป เธอจะไปไหนก็ไปมันบอกพี่มันคิดว่าพี่เป็นคนจีน <laughs> มันคิดว่าพี่เป็นคนจีน พี่เลยบอกว่าแล้วจะให้พี่เป็นแล้วจะให้ฉันไปไหนอันนี้เป็นฝรั่งเยอรมัน แล้วจะให้ฉันไปไหนก็ฉันเป็นคนไทยพี่ก็เลยว่าอย่างนี้ มันบอกว่าร้านนี้เป็นร้านของมันอะไรอย่างเงี้ยร้านของมันแต่ พี่ก็เลยเถียงกับมันก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ภาเป็นคนชอบเถียงกับมันเนาะพี่ก็บอกว่าพี่ ก็เป็นคนไทยพี่จะเดินตรงนี้อ่ะเพราะมันเป็นถนนฟุตบาทเราก็เถียงเอาเราก็รู้เนาะ อุ้ย แต่เมียมันไม่กล้าออกมานะเมียมันยืนเท้าเอวดูเฉยออกมา <laughs> ออกมาเฮ้ยออกมาเฮ้ยจะวิ่งให้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะ ช่วยกันตีกระแส อย่าให้มันเงียบค่ะอย่าให้มันเงียบอย่าให้ฝรั่งมารังแกคนไทยโอเคค่ะทุกคน